ครับวันนี้ก็พบกับผมนะครับ PHONEGAMEMER อีกแล้วนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม LINERANGER นะครับเปลี่ยนบรรยากาศมานะครับอันนี้ผมก็เล่นไว้ตั้งนานครับไอ้คาร่านี่ผมก็เพิ่งได้เมื่อ นานมาอี ไม่นานมากี้ไม่นานมาอีอะไรล่ะถุย แฟนครับเราจะทำการอัพกันเลยครับ เงินมีเยอะไม่ต้องกลัวเยอะด้วย โอเคนะครับ เดี๋ยวเบาเสียงเกมลงหน่อยนิดนึงครับโอเคนะน่าจะได้ยินเสียงผมดีนะฮะ โอเคนะครับ ก็วันนี้ก็มีอะไรอัปเดตใหม่นะครับมีเชิญเพื่อนผมก็ได้เชิญไปแล้วนะครับ เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ นี่ครับกัจชานะมี40เพชรเก่าจะสุ่มนะครับ เดี๋ยวไปเล่นสักด่านกันนะครับ เดี๋ยว โอเคนะครับวันนี้ผมก็จะมาโปรโมท ไลน์ ID ไลน์นะครับ ใครอยากได้ก็เข้าไปที่ ID ไลน์ผมนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ ID ไลน์ไว้ข้างล่างนะครับ เพื่อนคนนี้นะครับเขาขอร้องมาให้ผมโปรโมทให้หน่อยนะครับ นี่นะครับนี่คนนี้ครับ นี่นะครับทีมเขาก็ใช้ได้อยู่นะครับ <laughs> ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับ สามารถใช้ช่วยได้นะครับเขาก็เก่ง อันนี้เขาใช้ทีมกากอยู่นะครับ ยังไม่ได้ใช้ทีมโหด นะคะเวล76นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็เรา จะมาดูที่กันสะสมกันนะครับ มีตัวใหม่มานะครับ นั่นก็จากที่ผมสังเกตนะครับ นี่ตัวนี้ครับ นี่นะครับ แซกคนงานเหมืองนะครับ4ดาว แต่ผมยังไม่รู้หรอกว่า skill อะไรเดี๋ยวผมไปดูนะครับ มีแค่1ดาว แล้วก็มีตัวที่ผมรอคอยไว้ตั้งนานแสนนานนะครับ รู้สึกว่าตัวนี้เท่มากนะเพราะมาตัวใหม่นะฮะ โคตรเท่ อยู่ไหนวะ หายากจังเลยเนี่ย นี่ครับตัวที่ผมรอคอยนะครับ มูนนักบินนะครับ แล้วก็จะกลายเป็น6ดาวล็อกเก็ตวีมูนนะเท่นะเท่อยู่เท่ อัปเดตใหม่อะไรก็ใช้ได้นะครับ เรามี41แล้วก็จะ มาลุ้นกัจช่ากันนะครับ เมื่อกี้สุ่มให้น้องได้เบียงโก้7ดาวนะฮะ นี่นะครับไม่มีอะไรแล้ว โอ้เวล1ค่ะแล้วเวล1 skill แม็กนี้ครับ อันนี้ผมก็เพิ่งได้ เมื่อวานก่อนมั้ง เอาวันนี้LINERANGER อัปเดตใหม่ อันนี้ผมสุ่ม41นะครับ โอเคนะครับ เราจะมาลุ้นกัจช่ากันเลยนะครับ โอเคครับ ขออยากเงียบแป๊บนึงครับ
Fuck you man กาก
โอ้ยเบียงโก้1โอ้เบียงโก้6ดาวนะครับ ก็โหเสียใจมากครับ เฮ้ย มาทำไมเนี่ย ไอเบียเกอร์แต่ก็ดีนะครับเป็นตัวใหม่ <laughs> ถุย
ผมได้เบียโก7
ไม่ต้องมาพูดเลยปัดเหนียวเลยโอ้ย กี่นาทีแล้ววะ3 นาทีนะฮะ เฮ้ย วันพรุ่งนี้รับอีกครับวันพรุ่งนี้รับอีกครับ20เพชรนะครับ รับวันละ20เพชรนะครับไม่ต้องมาหัวละ เนี่ยนะครับ ในบิงโก้เป็นดาวลองเอามาเล่นดิ ขายแม่งยังไงกูต้องได้อยู่แล้ว โอเคนะครับ โอ้โจมตี300มันโคตรกากเลยไม่เอาลงดีกว่า
เอ้ยยะ
นี่ ครับเราจะมาสั่งหาตัวสั่งเวยนะครับ ซาเบนยา ถุย มันชอบติดเพลงนี้กันจังวะ ใครมีสูตรการสุ่มกัจชาก็เสนอมาหน่อยนะฮะ แม่งได้ตัวกากฮะ ขอร้องฮะ คงจะเข้าใจผมดีนะฮะ โอ้ยเนี่ยเอาไปเลยแม่งคู่ดีๆที่สุดเนี่ย ไม่ต้องการ โอเคแค่นี้พอละ โอเคนะครับ อยากให้ผมรีวิว Ranger อะไรก็บอกมาได้นะครับ ก็จะมา เล่นด่านนะครับ ด่านโอเวอร์เซลลี่ไอเดียนะฮะ โอเคนะครับ นี่ผมก็ผ่านแล้วนะครับ เพื่อนผมก็ยังไม่ผ่านนะครับเพิงเนี่ยครับเพิงยังไม่ผ่านครับ เอาเราลองมาเล่นตอนต่อสู้ดูนะครับ โอเคนะครับ เพื่อนไม่ต้องใช้ครับชนะง่ายๆนะ เดี๋ยวเราจะมาลองทีมใหม่ เอาดำปีไปแล้วเหรอ ไม่อยากใช้ตัวโหดนะแค่ดำปีเขาก็ยังจะไปกันไม่รอดแล้วนะฮะ เดี๋ยวลงสายฟ้าสักหน่อย โอ้ดีมส่งคะแนนมิตรภาพอีกแล้ว ขึ้นไปไม่ถึงวัวหรอก ไม่ต้องการหรอกพี่โหดอยู่แล้วไปเลยครับไปเลยแบบสบายเลย ใส่ไว้เป่าๆเลย ไม่เคยเห็นเลยเรนเจอร์อะไรสักที ก็ตัวคนโหดกว่านะเช็คเขาตีได้นะ โกรธอะไรนักหนา อัดคลิปอยู่นะ
อ้าวทำไมไม่บอก
ก็บอกตั้งนานแล้วนี่ไง
บอกตอนไหน
ช่าง โอเคนะครับ ตัวกักใช้ได้ <laughs> เราจะลองมาสู้กับคนนี้ดูนะฮะ
พี่ชัดๆเลยนะ
เพื่อนพี่เนี่ยครับ แต่เขามีซุปเปอร์เร็วนะ6 ดาว1ตัวนะครับเขาก็จะได้เป็น7 ดาวนะครับแต่ไม่รู้เงินจะพอป่าวะ โคตรน่ากลัวแม่งมาอย่างเร็วอะ โคตรน่ากลัวโอ้โหมีการใช้ Ranger ด้วย กากกว่าแม่ง หรือไม่ใครกาก แม่งมันเอาเตลลี่สายเถื่อนมาเว้ย ยังไม่ได้เรียกตัวแรออกมาเว้ย ตัวแรข้าพเจ้าถูกออกมา มาสถิตณที่แห่งนี้ บางทีเราอาจจะพบวิญญาณบางอย่างก็เป็นได้ถุย ไม่ใช่คนอวดผี แต่เอ้ยแม่ง น่ากลัว โอเคนะครับ อ้าว แม่สักครู่ มาครับโอ้ย
ไปเปิดแอร์กันเพื่อ ขี้ เหม็นปากเป็ดไอ้คุย
โอเคนะครับ เราขอเปลี่ยนสถานที่สักครู่นะครับ โอเคนะครับต่อเลยครับ ครับไปก่อนนะครับโอ้โห เล่นแต่ skill เมฆอีฟล่ะ เกลียดจะ item นะครับความจริง ก็ดีถ้าไม่ถึงมันจะมาเยอะขนาดนี้นะ มันก็โอ้ยนะ ใช้ไปให้เองเราไม่ห่วงเรารวย โอเคนะครับ นี่ครับเราลุยไปครับ ชนะได้ ชนะได้อย่างง่ายได้ โอเคนะครับ ตึ๊ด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  นี้ไม่รู้ว่ามีอะไรดี ไม่รู้จะทำอะไรดี ก็จบมั้ง นี่ก็รีวิวนะครับ ใครอยากให้ผมรีวิวตัว LINERANGER นะครับก็บอกมาได้นะ กี่นาทีแล้ววะ มัน9 แล้ว พระเจ้าแม่งโคตรห่วยแตก โคตรสวย เครียดเลย เหม็นก็ ทำอะไรดีวะ ขึ้นจะ โอเคนะครับ ก็ ไม่ทำอะไรดี สำหรับอันนี้ก็ ไม่รู้เรื่อง ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ และอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับ